ถึงแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้อยู่กับช่อง RaceFactory นะครับ วันนี้ ผมจะพาไปหาพี่ชายผม พาไปดู 4 ประตู D-Max 2.5 ที่เขาเรียกกันว่าทรงท้ายลากหมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปพบพี่เขากันว่า เดี๋ยวจะพาไปดูว่ารถแต่งคลีนๆสวยๆเนี่ยเป็นไง แล้วก็เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูด้วย คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของเรานะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปดูรถหลายแบบทั้งรถ มอไซค์รถยนต์ อะไรที่เกี่ยวกับรถที่น่าสนใจ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราไปพบกันเลยกับพี่ของผมครับบังลีนครับ พี่ชายผมเองครับบังลีนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ครับรุ่นนี้มันเป็นรุ่นไหนเอ่ย
อีซูซูปี2ครับแปลงหน้าเป็นหน้ามิวครับปี19
อ๋อเป็นหน้ามิว
MU-X ปี19
อ๋อก็คือเดิมๆมาเนี่ยไม่ใช่หน้านี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นรถปี12ครับ
อืม
ครับผม
คือหล่อเลยเนาะพวกไฟหน้าอย่างนี้ก็คือไม่ใช่ของเดิมเบิกใหม่กระจังหน้าหรือกันชนข้างชายข้างล่างก็
เบิกใหม่หมดครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เบิกใหม่หมดเลยครับ
อืม
ครับผม
ครับแล้วสวยมากเลยนะ คือใครชอบนี่สามารถแนะนำได้ไหมไปทำที่ไหนหรือว่าอะไรยังไง
ก็ช่วงล่างอะไรอย่างนี้ก็ทำกันเองครับ
อืม
ครับผม
ครับ สวยจะเรียกว่าได้สวยเพื่อนๆดูกันเอา ก็คือรถนี้เป็นสีเดิมโรงงานไหม
สีเดิมครับ
ออกศูนย์คือเป็นจากโรงงานอย่างนี้เลยเนาะ
สีเดิมศูนย์ครับ ใช่ใช่ครับ
อืม อย่างนี้เขาเรียกทรงอะไรครับพี่
ท้ายลากหมา
<laughs> อ๋อที่เขาแชร์กันเป็นไวรัลอยู่นะท้ายลากหมาคือ
ใช่ครับใช่ใช่ทรงกำลังฮิตเลย
กำลังโหลดเตี้ยเนาะแต่ก่อนที่เราเห็นกันเนี่ยที่มันเป็นล้อยื่นๆนี่คือเลิกกันไปแล้วเหรอคือ
ใช่ครับ มันหมดยุคแล้วครับตอนนี้
อืม
ตำรวจจับด้วยอะไรด้วยก็เลยมาแนวนี้ดีกว่า
แล้ว
ทรงมันได้ด้วยมันหล่อด้วย
ถามหน่อยเนี่ย
ตำรวจไม่จับด้วย
<laughs> ถามหน่อยว่าเนี่ยมันเนี่ยมาดูมันเตี้ยขนาดเนี้ย มันเตี้ยขนาดที่
ครับผม
เนี่ยมันอมยางเข้าไปแล้วนิ้วหนึ่งผมสอดแน่นๆเนี่ยมันใช้งานได้จริงไหม
ใช้งานทุกวันครับวันนี้ใช้งานชีวิตประจำวัน
บรรทุกได้ไหม
แบก แบกได้ครับผมแบกทีเป็นตันอะแบกของอะ
โอ้โหเอาเพื่อนๆคิดดูนี่
ครับผม
เตี้ยอย่างนี้นะ
แบกหอมกระเทียมอะไรพวกนี้ครับ
แบกเป็นตัน แล้วทำกันเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับช่วงล่างทำมันเอง
คือทำกันในกลุ่มเพื่อนๆที่เขาเล่นเล่นด้วยกันอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับทำในกลุ่ม ใช่ครับ ก็ช่วยกันทำเนี่ยครับ
ครับ ส่วนใหญ่ผมจะเห็นเป็นแคปเป็นอะไรเงี้ยทำไมพี่เลือกสี่ประตูในการเล่นครับ
สี่ประตูที่แรกผมมี New Shape อยู่คันหนึ่งผมก็ทำทรงนี้แหละแล้วทีนี้มันด้วยปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ด้วยอะไรด้วยผมก็เลยตัดสินใจขายก็เอาคันนี้มาแล้วก็มาเริ่มทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืมคือก่อนหน้านี้เล่นเล่นเชฟเล่นกระบะเชฟมาก่อน
ใช่ครับ
ก็คือก่อนหน้านี้ไม่ได้เล่น D-Max แล้วแสดงว่าโดนไปเยอะอะดิเชฟเนี่ย
หมดไปเยอะเหมือนกันครับ
<laughs> เออเข้าใจอยู่พี่เขาเคยเล่าให้ผมฟังอยู่นะครับเออผมว่าสวยนะรถ คือรถเราเนี่ยไม่ต้องไปแต่งอะไรให้มันล้นเนี่ยคือแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ผมว่าโอเคเนาะอืมอืม
มันด้วยอายุแล้วด้วยเราก็อยากเมื่อก่อนก็คาร์บอนเต็มลำอะแต่
อืม
มันเบื่อมันก็เลยมา clean clean ดีกว่ามันสะอาดตามันดู
อืม
สะอาดตามันดูไอ้นี่ฝ่ามันดูหล่อฝ่า
อืม ครับอืมจริง
มันเบื่อแล้วด้วย
เออคงจะ เล่นมาเยอะแล้วพี่เขา
ครับผม
อันนี้คือ ย่าอ่อนใช่ไหม
ใช่ครับชื่อกลุ่มครับ
เป็นเป็นชื่อกลุ่มเนาะที่ทำกันเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่
อืม อันนี้นะช่วงล่าง ข้างโรงเรียนนะครับคือ
ช่วงล่างใช่ครับ
เออผมเคยไปเที่ยวอยู่คือเขาทำมันเองจริงคือไม่ได้เป็นอู่หรือเป็นอะไรเงี้ยคือขึ้น
บายยาอ่อน
ถอดล้อขึ้น ขึ้นไอ้เข้แล้วก็ล่อกันเลยใช่ป่ะ
ถอดล้อไม่แรง ใช่ใช่ครับ
เออเอากันสดๆอย่างนั้นเลย
ไม่มีลิฟต์ไม่มีหอยไม่มีแรงนะครับ
คือ เออไม่มีเลยครับแล้ว ได้ข่าวว่าคัน นอกจากใช้งานแล้วเนี่ย เออได้ข่าวว่าคันเนี้ยไปประกวดมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเคยประกวดมา
ไปงานไหนเอ่ยตอนนั้นที่เขา
ประกวดท้ายลากหมาครับที่สนาม
เออ เออ
เทพนครเก่าครับ
อ๋อแล้วได้รางวัลมาด้วยถูกไหม
ครับผม ใช่ครับได้ที่สองมา
อืมได้ถ้วยมาด้วยนะเดี๋ยว ว่างๆแล้วจะเอาให้เพื่อนๆดูกันก็คือ แต่อันนี้ไม่ใช่ทรงตอนที่ไปประกวดถูกไหม
ใช่ครับมันทรงประกวดมันเตี้ยกว่านี้ครับ
อืม
มันเตี้ยถึงขอบแม็กเลยครับขอบล้อ
เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูว่าที่พี่เขาไปชนะมานี่คือจัดทรงไง แต่อย่างที่บอกคือทำกันเองจริงไม่ได้พึ่งอู่ดังไหนเลยคือ ในงานเนี่ยก็ อู่ดังก็ไปเยอะถูกไหม
ใบมีครับเยอะ
ที่เขาจัดทรงกันเยอะๆเลยเนี่ยที่
ใช่ใช่ครับ
แต่พี่เขาทำมันเองคือความเฟี้ยวมันอยู่นี้จริงๆ เครื่องนี้ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์
เดิมครับ
เป็นรุ่น 2.5
ใช่ครับ 2,500เดิมๆไล่ข้าง
ใช่ไหม
ครับผม
ความพิเศษของ 2,500 ครับ
2,500ผมว่า ด้วยเอกลักษณ์มันด้วยชอบเสียงชอบอะไรมันอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่ส่วนตัวผมเองนะจะเห็นวัยรุ่นหรือเพื่อนๆรอบตัวเนี่ยเล่น 1.9 กันถ้าส่วนใหญ่ ทำไม ถึง
ใจ
ไม่ก็ 3,000 ไปเลย เขาจะไม่ 1.9 ก็ 3,000 เลย แสดงว่ารถมันต้องมีเสน่ห์ที่พี่ชอบถูกไหมงั้นผมขอดูเครื่องยนต์หน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ โอ้เครื่องเน่าจัดเลยยังไม่ได้ล้าง
ไม่เป็นไร ขอดูให้เป็นแนวทางหน่อย ฝานี่ก็คาร์บอนเนาะ
ใช่ครับมีฝาท้ายครับที่เป็นคาร์บอน
ครับ อ๋อ
เครื่องยนต์ไม่มีอะไรมากครับ แค่สเต็ปไล่ข้างทั่วไป
อันนี้คือ
มีแคมมีหัวฉีด แล้วก็ ปั๊มเดิม ระบบน้ำมันเดิมครับแล้วก็เทอร์โบคลัตช์อะไรพวกนี้ครับ
ครับ แต่ส่วนตัวผมเคยนั่งคือ สนุกนะ
ครับผม
มันเราเล่นรถเบนซินมาเราไม่เคยนั่งกระบะไม่เคยนั่งดีเซล สนุกมากคือมันปื๊ดอ่ะมัน torque มันเยอะ
มันอีก feel หนึ่งมันอีกอารมณ์อะกับเบนซิน
มันอีกอารมณ์หนึ่งเนาะก็คือสนุกเป็นรถที่ขับสนุกเลยแล้วก็เคยนั่งว่าเตี้ยขนาดนี้มันใช้งานได้จริงด้วยมันไม่ได้แบบ
ใช่ครับ ไม่ กระด้าง
อึกอักไม่ได้กระด้างอะไรขนาดนี้คือเป็นรถที่แต่งสวยแล้วก็ใช้งานได้จริงผมเคยเห็นพี่เขาให้ดูคือแบกของแบกอะไรเป็นตันเลยก็ยังขับได้ปกติไม่มีปัญหาเลย
ใช่ครับ
คือ แล้วก็เครื่องยนต์ก็ standard เดิมๆแต่งสวยงามมีไล่ข้างนิดหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เทอร์โบเป็น
FR5 ครับปาก52ครับผม
พวกนี้ก็ไล่สวยงามเนาะเป็นแทนท่อยางเนาะ
ใช่ครับ มีแผนว่าจะเก็บห้องเครื่องอยู่
แต่วันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดห้องเครื่องเนาะก็
ยังครับ
อาจจะเคอะๆหน่อย
ใช่ใช่
แต่ว่าสวยงามฝาก็ไม่เหมือนใครดู
ฝาเพ้นท์มาครับ
มีโลโก้สอพริกแกงบายบางจ๋าครับ ตรงรุ่นเนี่ยของชื่อเขาเอง ให้ดูประมาณนี้ห้องเครื่อง สวยนะเนี่ยผมว่าสวยสวยตรงทรงรถแล้วก็หน้าเนี่ย
ผมแต่งรถผมชอบ fitment รถครับ
อืม
อย่างผมแต่งอ่ะคือ รถสำหรับผมอ่ะจะมองว่าสวยไม่สวยหล่อไม่หล่อ ถ้าทรง รถต่อให้ว่าของแต่งเรามีน้อยแต่ถ้าทรงเราหล่อทรงเราลงตัวผมมองว่ายังไงรถมันก็หล่อพี่
ครับจริงจริงเพราะว่าการแต่งรถเนี่ยเป็นรสนิยมของคนเนาะมันไม่มีผิดไม่มีถูก
ครับผม ใช่ใช่ครับผมชอบ fitment มันมากกว่า
อืม อืมอืม
ครับ
แต่อย่างเงี้ยคือสวยมากยิ่งบวกกับหน้าของ MU-X ใช่ไหม
ใช่ครับ MU-X ปี19
อืมคือเราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าเดิม
ใช่ใช่
อันนี้มันต้องใช้ช่างที่ทำนานทำมันถึงจะได้เป๊ะขนาดเนี้ยเนาะแทบไม่รู้เลยว่าแปลงมาใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
สวยเนียนคือสุดยอดเลย เนาะ ใครที่ชอบก็เนี่ยครับช่วงล่างข้างโรงเรียนครับติดต่อพี่เขาได้เดี๋ยว
ติดต่อไม่ได้ครับ
ติดต่อมาได้ครับทำกันเองอาจจะมาคุยกันก่อน
ทำกันเองราคากันเองครับเป็นกันเอง
คุยกันก่อนการันตีด้วยรางวัลมาแล้วได้ถ้วยมาจริงทำกันเองไม่ได้
ใช่ครับ
มีร้านห้อยอะไรใหญ่โตเลยถ้าใครสนใจนี่ที่ไหนนะอยู่ที่
อยู่บางปูครับสวนกุหลาบ ครับผม
บางปูทำไมต้องข้างโรงเรียนน่ะ
ก็ทำกันอยู่ข้างโรงเรียนครับ อยู่ติดกับโรงเรียนเลย
อ๋อที่มาของช่วงล่างข้างโรงเรียนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ไหนพาผมไปดูข้างในรถหน่อยเป็นไงบ้างเห็นคือคลีนมากสะอาดคือเขาไม่เอาอะไรมาติดลุกลุงลังเนาะ
ในรถ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดิมเน้นเดิมๆครับมีเบาะพวงมาลัยนิดหน่อยครับ
ก็มี standard ของคนแต่งรถอะเนาะดิฟฟี่
ใช่ครับ
พวงมาลัย
ครับผม
เอ๊ะแต่ไอ หน้าปัดนี้มัน
อ๋อผมแปลงมาครับเป็นของ D-Max ปี19
คือไม่ใช่เดิมๆมาไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่ครับ ผมแปลงมาใช่ครับ
แปลงมาใส่ ถือว่าสวยนะ ใช้ได้เลยมี
อะไรแปลงได้แปลงหมดครับ
<laughs> สุดยอดสุดยอดเก็บได้สวยมากครับรถคลีนมากสะอาดคือข้างในโรงงานมาไงก็คือเป็นอย่างนั้นไม่มีไปการไปแก้ เบาะแก้บุอะไรใหม่ทั้งนั้นคือเก็บไว้คลีน สวยงามครับ ทีนี้ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมขอสักนิดนึง
ได้ได้ได้ ครับผม
ขอฟังเสียงสักนิดนึง เป็นไง เป็นไง โอเคครับขอบคุณมาก เป็นรถอีกคันหนึ่งที่แบบ ผมไม่ได้อินกับกระบะเท่าไหร่แต่เห็นครั้งแรกแล้วคือชอบเลย เพราะว่า สวยจริงๆ คือเวลาขับผ่านเนี่ย มันไม่เลอะเทอะ แล้วมัน พี่เขาคิดมาแล้วว่าต้องอันนี้อันนี้เพื่อให้มัน match กัน ทีนี้มาดูขอดูเรื่องล้อหน่อย
ครับผม
เรื่องล้อนี่ทำไมถึงเลือกลายนี้ครับ เป็นลายอะไรเอ่ย
มันอะไรวะ Woke Emotion Woke Emotion ป่าวะอย่ากูจำไม่ได้เลยสัส
เออ ใช่ป่าวะ นั่นแหละเป็นเนี่ยตามนี้อะเนาะ
มึงเคยไป search เอา
เออ Wolf Emotion เนี่ยแต่คือ
ใช่ครับ งานของ D2 ครับ
ใช้ล้อไทย D2 เนาะแข็งแรงเหมือนกันใช้งานได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางอย่างไม่ต้องแท้ไม่ต้องแพงแต่ถ้าเรา
แต่เน้นให้มันลงตัวครับ
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าแต่งลงตัวนี่ก็คือแม่งก็สวยงามได้
ยังไงก็มองสวยยังไงก็มองหล่อครับ
เดี๋ยว
บางสิ่งบางอย่างเราเล่นแท้มันไม่เราเอื้อมไม่ถึงครับ
ข้างล่างนี่คือที่บอกว่าทำกันเองนี่ทำอะไรมั่งครับเผื่อเพื่อนๆเขาอียาก
ก็ม เว้าคันตีครับแล้วก็ ย้ายหูแหนบ แล้วก็ จัดทรงอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงล่างโหลดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แล้วยางหลังนี่รัดเป็นเบอร์ไหนเอ่ย
265 35ครับ
265 35ใช่ไหม
ใช่ครับ265 35 18
แต่ผมชอบนะ เพราะว่าปกติเห็นโหลดกันขนาดเนี้ยคือหน้ามันเชิดแล้ว
ใช่ครับ
หน้ามันเชิดแบบ ดูไม่ได้เลย มันจะเหลือซุ้มเยอะมาก แต่มาดูข้างหน้าของพี่เขาดูเป็นไง
ใช่ครับ อันนี้โหลดดิบนะไม่มีถุงลม
ไม่ได้ใช้ถุงลมเลย
ใช่ครับโหลดดิบ
คือ ดิบๆเลย
ใช่ใช่
ยางหน้ารัดเป็นเบอร์อะไรครับ
เท่ากันครับ265 35 18
หน้าหลังเท่ากันเนาะ
ใช่ครับ
เอ๊ะเดี๋ยว มันเหมือนเห็นแปลกๆ เหมือนจะแก้มเดิมแต่ก็ไม่เดิมเว้ย แก้มชิ้นนี้
มันต้องแหวกนิดนึงครับอยากไม่อยากเหมือนชาวบ้านเขา
เราไม่เหมือนใครเนาะ นี่ก็คือ
ใช่ครับ
ทำ
เอาไปจ่อมาครับครับผม
แก้มเดิมแต่ว่า
แก้มเดิมเอาไปจ่อมาครับ
modify เอาเจาะเพิ่มนู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่ใช่
มันก็ดู
ครับผม
อารมณ์แบบก่อนหน้านี้ที่ผมเห็นมันเป็น
เห มือนอารมณ์นี้มันมาจากรถ circuit ครับ เห็นรถ
ก็
circuit เขาดีก็เลยอยากแหวกอยากแบกก็เลย มาลองทำดูครับเดี๋ยว circuit เขาก็เจาะแค่นี้ครับผมก็เลยแหวกเจาะ ให้แหวกกว่าเขาหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เพื่อไม่ให้เหมือนต้นแบบเกินไปเรามีเป็นคิดเองอะไรของเราใช่ไหมใส่ไอเดียเราลงไปเนาะแต่
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
มันใช้งานได้จริงนะ ดูแล้วก็ระบายอากาศดักลมอะไรพวกนี้ได้เนาะเป็น
ครับผม
aerodynamic ไป แต่ก็สวยเนาะใครอยากทำตามก็ลองดูเป็นไอเดียดูของพี่เขาได้นะ เจาะประมาณนี้ใส่ตะแกรงไว้ข้างในเนาะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้ที่เห็นนี่เป็นคาร์บอนใช่ไหมเป็นแก้มคาร์บอน
ใช่ครับเป็นแก้มคาร์บอนครับ
ทำไมเราถึงจุดหนึ่งแล้วเราถึงกลับมาเป็นแก้มเดิมแล้วทำนี้
มัน เบื่อคาร์บอน แล้วก่อนผมว่าโอ้รถผมเล่นมาผมคาร์บอนประตูผมใส่เต็มหมดอะ
ครับ
แล้วพอมาแบบเราเบื่อไปเองอะครับมันเหมือนด้วยวัยเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบ clean ดูสะอาดตามากกว่า
แต่ที่ดูนี่คือสวยสวยมากเลยนะผมชอบมากเลยเพราะว่า สีมันคุมโทนกันหมดทุกอย่างเทาดำมันสวยงามเรียกได้ว่าลงตัวเลยก็คือ
ใช่ครับ
สุดยอด คือถ้าใครอยาก ทำแนวนี้ติดต่อพี่เขาได้หรือเดี๋ยวผมส่ง contact ไว้ให้เนาะก็คือ เนี่ยตามนี้เลย D-Max 4ประตูก็มีหัวใจใช่ป่ะ
ใช่ครับ อกหักบ่อยไปหน่อย
<laughs> แล้วรถคันนี้ส่วนใหญ่ใครนั่งมีใครนั่งบ้างไหม
ไม่มีครับขับคนเดียวขี่คนเดียวครับผม
อ๋อครับครับครับ บอกข้างๆยังว่างนะจ๊ะ
หาเรื่องเมียกูด่า
ใคร อยากนั่งสี่ประตูก็เชิญนะครับก็คือวันนี้ก็ขอบคุณพี่บังด้วยบังลีนด้วยครับก็คือขอบคุณมากที่ให้มาถ่ายรถก็คือชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแล้วเรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
เราเจอกันทุกวัน ก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยครับถ้าชอบ รถสไตล์นี้อยากได้ช่วงล่างเหมือนพี่เขาเลยก็คือติดต่อได้
ติดต่อมาได้ครับ
ที่กลุ่มมีเพจกลุ่มย่าอ่อนหรือช่องทางติดต่อ
มีครับ
TikTok หรืออะไรที่ลงของย่าอ่อนไหมครับ
มีครับ
ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะคือตามนี้เลยคือถ้า
ครับผม
อยาก ได้อย่างนี้ก็ตามนั้น ติด
จะเตี้ยกว่านี้ก็ได้ครับจัดให้ได้หมดครับ
ใช่ จัดให้ได้หมดจริงๆตามต้องการเลยผม
ครับผม
เชื่อว่าเขา มีกำลังในการทำให้แน่นอนมีไอเดียมีอะไรหลายๆอย่างเพราะการันตีแล้วจากถ้วยรางวัลเนาะมีถ้วยรางวัลจริงไปแข่งมาจริงและที่สำคัญเราก็ไม่ได้ว่าอย่างนู้นคือเราไม่ได้มีสำนักอะไรทำจริงจังอะไรเงี้ยแต่เราได้ถ้วยรางวัลนะ
ครับผม ใช่ครับทำเอาแบบเล่นเล่นกันขำๆ อะไรเงี้ยครับเล่นกันในพวกเนี่ยครับในพวกในเพื่อนนี่แหละ
ครับ
ครับ
แต่พิสูจน์แล้วมันพิสูจน์แล้วว่าไม่ทำเล่นๆแต่ไม่เล่นเลยครับโอเคก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับกับช่องพาไปดูนู่นดูนี่เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอะไรครับกับ ช่อง RaceFactory นะครับคือคันนี้เป็นพี่เขาเปิดหัวให้เลยก็ใครชื่นชอบอะไรไงก็ขอ request มาได้หรือใครอยากให้ผมไปรีวิวรถก็ติดต่อมาได้ครับแต่ผม ทิ้งช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างเนาะโอเคขอบคุณมากครับไปแล้ว let's go.